สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามค่ำคืนของวันที่เก้าพฤษภา มาพี่น้องบ้านเฮาวันนี้ผมขออนุญาตบ่กินข้าวแลงนะครับแต่ว่าสิกินลูกชิ้นทอดเนาะพี่น้องเนาะซื้อมาสี่ไม้เนาะครับไม้ละสิบบาทนะครับเป็นลูกชิ้นทอดลุงยักษ์นะครับ ก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาได้เห็นว่า ลูกชิ้นทอดลุงยักษ์นี่สิแซ่บขนาดใดนะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปกินดนมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆนี่ครับนี่ครับสี่ไม้นะครับรวมมิตรมาเลยนะพี่น้องเนาะ ไม้ละสิบบาทนะครับเพิ่นก็ให้ผักกินเคียงมาอยู่นะครับบักทั่วเอ้ยบ่แม่นนะครับบักแตงเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายนะครับเนาะกินเบิ่งมันสิแซ่บขนาดใดสี่สิบบาทนะพี่น้อง ไปสั่งก้อยอ่ะมันหมด ก็เลยเปลี่ยนแผน อืมแบบรสเด็ดของเขาอีพี่น้อง อืม ทอดมันห่อนๆแล้ว บ่กินไวปานใดดอกพี่น้อง อย่างพี่น้องว่าอู้กินเปล่าอะ ลาดมาเลยเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้อ้ายคนศรีสะเกษแน่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลิปบ้านๆบ่มีหยังหลายเนาะ บักแตงกวา อืมครับ รสเด็ดของเพิ่นนี่ดี ซี่ใหม่ก็อิ่มอยู่ครับ ว่ามันได้ผักมันนำเนาะ ครับแล้ว ผักเบิดแล้ว เหลือแต่ลูกชิ้นนะพี่น้องนะ กินสี่สิบบาทผู้เดียวน้องก็สิพอดีนะพี่น้องเนาะ มันสิลงโตพอดี ไม่ต้องกินข้าวแรงนะครับ ขออนุญาตรับโทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ